หาอากาศบริสุทธิ์บนเกาะยาวน้อย มีที่พักอาหารสามมื้อ ปลาทอดไข่เจียวแกงจืด ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยวันละสี่ร้อยบาท บินไปลงภูเก็ตหรือกระบี่ ถ้าสะดวกจะขับรถไปก็ได้ วิธีการโทรปรึกษาบังหลี ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ้าของบังกะโล Najjamee ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะยาวน้อย อ๋อมีโอกาส ได้มาพบเพื่อนใหม่ บังหลีแกก็พามาชม รีสอร์ทบังกะโลของแก คือก่อนหน้านี้ก็ใช้ที่บ้านเป็นโฮมสเตย์ อ่ามีอยู่สามหลังก็โฮมสเตย์สมัยนั้นแกก็คิดคนละหกร้อยบาท ขณะที่ถ่ายอยู่นี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สี่ ค่าที่พักบางหลีก็คิดคืนก็มีที่ล้าง
แล้วก็จะให้ให้ดูหลังห้องแอร์
อ๋อห้องพัดลมกับห้องแอร์ราคาต่างกันยังไง
ห้องพัดลมตอนนี้ก็ อยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
โอ้ห้าร้อยบาทอ่าก็มีภรรยาแล้วก็ลูกสะใภ้ของบางหลี ดูแลความสะอาด นี่คือห้องพัดลมคืนละห้าร้อยบาท
เดี๋ยวนะ
ตะกี้ระเบียงดามเข้าแต่ด้านนี้นะ เป็นระเบียงที่ว่า อ่า นี่ในความคิด อ่า ถ้ามีโอกาสเห็นเขามากรีดยางไว้เนี่ย เขามาเริ่มกรีดยางกี่โมงอ่ะ
ก็มาเริ่มกรีดยางก็ตกประมาณ ตีห้า
อ๋อวันดีนี่แฟนเล็กเหรอ
ครับแฟนเล็ก
อ๋ออ๋อ อันนี้ก็เป็น น้องกะอะไรนะนี่กะอะไร
ไหมค่ะ
อ๋อ
สายไหมครับ สายไหม
ไอใหม่อ๋อ
เดี๋ยวไป
เป็นสะใภ้ของบังหลี นี่มี ที่ล้างเท้าก่อน นี่แบบ โอ้ เรียบง่ายดี อันนี้ส่วนระเบียงด้านหน้า ตอนกลางคืนมียุงอะไรไหม
ตอนกลางคืนไม่มีอะครับ
อ๋อเพราะว่าเราไม่มีพื้นน้ำที่ให้เขาอ๋อ มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือ
พื้นที่ทั้งหมดก็ทุกหลังก็จะประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง ตารางเมตร
ในขณะที่พักที่บังกะโลถ้า
ทุกหลังก็ทุกหลังสามสิบถึงสามสอง
ให้ทางบังหลีจัดอาหารให้ก็คิด
อ๋อ
คนละ ห้าสิบบาทต่อมื้อ
นี่ มี Wi-Fi
ก็มีปลาทอดไข่เจียว แกงจืด
นี้สองห้องนอนสองห้องน้ำครับ
อ๋อ
ครับแอร์แต่ว่า ประทานโทษด้วยคือลูกค้าก็เพิ่งเอาไปก็เลย
ยังยัง
ยัง
ยังทำห้องไม่เรียบร้อย
ครับผม สองห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องนอนสองห้องน้ำอ๋อมีเปลยวนอยู่ด้านล่างด้วย สองห้องสองน้ำก็มาครอบครัวหนึ่งก็ถ้าณเวลานี้นะ ถ้าห้องคืนละ
อันนี้คืนละสองพันครับ
สองพันบาทนะฮะณเวลานี้
ครับผม